ไปค่ำแล้ว เดี๋ยวไปดูผมจะพาไปดูโคมไฟที่ติดหัวเสาที่ซื้อมา แล้วก็ ลาซาด้ามาส่งนะ เมื่อตอนที่ช่วงบ่ายๆนะครับผม อันนี้เป็นรีโมทนะ เมื่อเช้าผมลองดู เมื่อบ่ายผมลองดู เอ๊ะทำไมมันกดไม่ติดตากแดดละ นี่นะครับ อย่าลืมว่าที่มันกดไม่ติดเพราะว่าที่ตูดมันเนี่ย มันจะมีพลาสติกเห็นไหม เนี่ย เห็นไหมพลาสติกเนี่ยอยู่นะ ต้องดึงมันออกก่อนนะ นี่ดึงมันลงข้างล่างเลย มันมีไว้เพื่อกันไม่ให้แบตเตอรี่ข้างในเนี่ยมันทำงานนะครับผม มันปิดระบบสัญญาณไฟวงจรไฟฟ้า อ่ะ เดี๋ยวไปกดดูกันว่าไฟโคมไฟหน้าบ้านผมเป็นอย่างไรครับ ไปดูด้วยกันครับผม on ไปนะก็มีปุ่ม on เปิด off ปิด แล้วก็ปุ่ม Y yellow W ทับ Y ก็คือผสมกัน ก็คือระหว่างครึ่งหนึ่งของขาวกับเหลืองนะครับ เป็นโซนอบอุ่น อันนี้เหลืองเลย ส่วนอันนี้ก็ warm ไอ้ white ไม่ใช่ warm white W W H I T E Y นี่ย่อมาจาก yellow Y E L L O W นะครับผม ส่วนอันนี้ก็เป็นปุ่มปิด แล้วก็มีปุ่มที่จะเปิดตั้งเวลาว่าจะให้มันเปิด 2 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง 6 ชั่วโมง หรือ 8 ชั่วโมง H ย่อมาจาก hour H O U R นะครับ hour ส่วน RGB นี่ก็คือแสง เขาเรียกว่าเป็นเฉดสี R red G green B blue นะครับผม RGB model และปุ่ม Auto นี่ก็คือเมื่อถึงเวลาที่มืดมันจะเปิดไฟเองนะ Auto เนี่ยนะ ส่วน RGB on อันนี้ก็คือเป็นโหมดสลับสีแดงเขียวฟ้าน่าจะเป็นเช่นนี้นะครับ ถ้ามีอะไรผิดขออภัยไปดูด้วยกัน นี่นะหน้าบ้านผมก็จะมีไฟของสาธารณะ1ดวงนะ ไปเดี๋ยวไปดูจากนอกบ้านมองเข้ามาในบ้านด้วยกัน ก่อนนี่ก็เป็นหน้าบ้านผมนะ เดี๋ยวผมจะซูมเข้าไปให้เห็นไฟใกล้ๆนะครับผมใกล้ๆอ่ะเดี๋ยวจะเปิด on ผมจะเปิด on แล้วเนี่ยกด on วึบอันนี้เมื่อกี้ก่อนที่ผมเทสอยู่ ผมตั้งโหมดเป็น RGB นะ เดี๋ยวตอนนี้ผมจะกด Y นี่นะดูกดปุ่ม Y นะครับผมเดี๋ยวจะไกลมาหน่อย อันนี้เป็นปุ่ม Y นะ Y ความสว่างก็เท่าไหร่ลองดู เดี๋ยวผมจะลองปิดดูว่าสว่างไหม ก็ใช้ได้อยู่นะโอเคนะ นี่นะโอเคดูจากที่พื้นนะ ปุ่มต่อไป yellow ไม่ใช่ white กับ yellow นี่นะเป็นสีนี้นะต่อไป white นะครับ white ใช้ได้อยู่ตอนนี้ผมจะปิด ปิดปุ๊บต่อไปเปิด โอ้ใช้ได้ใช้ได้ ต่อไปจะกดปุ่ม ข้างล่างนะ มองเห็นไหมมันมืดอยู่นะ ข้างล่างนี่ เดี๋ยวผมขอจับภาพนิดนึง เป็น RGB model ดูนะครับว่าเป็นเช่นใด ปึ๊บ นี่ผมกดแล้วนะ RGB model นะ ประมาณนี้นะ ต่อไปเป็นปุ่มนี่ ผมจับความชัดตรงนี้ เป็นปุ่ม RGB on นะครับผมไปดู นี่นะผมกดปุ่ม RGB on นะ วึบนานเดี๋ยวซูมเข้าไปใกล้ๆ เป็นเหมือนไฟเทคนะครับผมมันวิบแวบวิบแวบนะ นี่ มองด้วยตาเปล่าจะสวยแต่มองจากผ่านกล้องวิดีโอเหมือน จะไม่ค่อยเห็นเนาะ อันนี้เป็นไฟทรงสามเหลี่ยมนะครับทรงสามเหลี่ยม ผมเดินเข้าไปใกล้ๆจะเห็นไหม อาจจะเห็นไม่ค่อยชัด มันจะเป็นไฟวิ่งวิ่งหมุนๆนะ อยู่ข้างในนะ ก็สวยดีนะ ไปเดี๋ยวผมจะลองดูว่าระยะที่ ผมจะกดรีโมทเนี่ย มันกดได้ไกลกี่เมตรนะเดี๋ยวผมจะเดินไปนู่นเลยนะนู่นเลย เห็นเสาไฟต้นนู้นไหม ก็ น่าจะ30 เมตร 30 เมตร น่าจะพอได้หรือ35 เมตร40 เมตรอ่ะเดี๋ยวไปดูกัน ว่าผมมากดตรงนี้แล้วจะติดหรือเปล่านะ อ่ะเดี๋ยวผมปิดก่อน เดี๋ยวจะเดินไปดูด้วยกันนะว่า ผมเดินไป ไกลๆนะ ตรงนี้ก็คือหน้าบ้านเพื่อนบ้านนะครับผม มาถึงประมาณนี้หันไปดู ผมจะเปิดนะว่าติดหรือเปล่านะ ดูนะ โอ้ เพิ่ง ไกลเกินมั้ง ไกลเกิน อันนี้ประมาณสัก20 เมตรนะ คงจะไกลเกินไป เข้าไปใกล้หน่อย สัญญาณไม่ถึงสัญญาณไม่ถึง อ่อน ก็ยังไม่ติดนะไม่ติด อันนี้ประมาณสัก10 เมตร ไม่ติดนะเอ๊ะทำไมไม่ติดต่อไป อันนี้จะประมาณ หรือว่ามันต้องไปยืนข้างหน้ามัน ยังไม่ติด เฮ้ย ทำไมไม่ติดอ่ะ ทำไมไม่ติด เอ้ย หรือว่าผมกดไม่ดี เอ้ยเล่นผมกดไม่ดีอะ เอาใหม่นะใหม่นะ ถอยไปทีนิด เฮ้ยผมอาจจะกดไม่ดีนะ หรือว่าอันนี้ไม่ติดละ เข้าไปหน่อย เฮ้ย การกดต้องมี การกดที่ถูกสุขไอ้ที่ถูกวิธี กดแบบ ไม่ถูกปุ่ม แต่ผมคิดว่า มันไกลเกินไป นี่ ไม่ติด ไม่ติด หรือว่ามันต้องเอียงไปทางครึ่งซ้ายหน่อย อ่ะเดี๋ยวผมลองถอยมานะ คิดว่าเป็นระยะที่มันไกลเกินไปด้วยนะ คิดว่าไกลไปนะ ไกลไปน่าจะได้สักประมาณ ผมกลับประมาณนะ1 2 3 4 5 6ประมาณ7 เมตรนะครับที่ ไฟจะติดจากรีโมทนะครับไกลเกินไม่ติดนะครับผม นั้นหมดสิทธิ์ที่จะเดินไปไกลเกิน7 เมตรหรือหลายสิบเมตรนะไม่ติดนะ โอเค ก็อันนี้เป็น โหมดไฟเทค เดี๋ยวผมลองเอา ตั้งไว้ที่8 ชั่วโมง ถ้า2 ชั่วโมง พอกด อย่างนี้ผมกด 8 ชั่วโมงดูไฟนะ มันเหมือนจะกระพริบหน่อยหนึ่ง ขอให้อยู่ที่ warm white ไม่ใช่ warm white white and yellow น่าจะโทนอบอุ่น แล้วเกิด yellow เลย เป็นสีเหลืองนะสีเหลืองสวยดีนะผมว่าผมชอบสีเหลืองๆนะ อันนี้สีขาว ความสว่าง ปิดอ่ะเดี๋ยวผมจะไปปิดไฟ แต่มันก็ไม่เกี่ยวนะมันไกลกันเนาะ อันนี้มันมีไฟดวงเนี้ย มันก็เลยทำให้ความสว่างตรงนี้มันมืดน้อยน้อยลงมันไม่สว่างมาก นี่นะ จะตั้งเวลาไว้ที่ 8 ชั่วโมง อยากให้มันอยู่ที่ 8 ชั่วโมงนะในแต่ละวันนะ ผมกดที่ 8 ชั่วโมง พอกด1ครั้งเนี่ยไฟมันจะกระพริบสมมติผมกด 8 ชั่วโมงดูนะ เห็นไหมจะกระพริบไหมแสดงว่ามันรับรู้แล้ว ต่อไปเดี๋ยว กดที่ ไอ้ปุ่มนี้มันคืออะไร RGB model คืออะไร ไม่รู้เหมือนกันนะ ต่อไป ผม จะเลือกนะว่า เอาสีเหลือง หรือว่าสี นี้ดี แต่โดยส่วนตัวจะชอบสีเหลืองๆไหนถ้าลองปิด มันก็ดีนะมันก็สว่างดีนะ ใช้ได้ใช้ได้ เอาสีเหลืองแล้วกันชอบสีเหลืองอันนี้คือสีเหลืองนะครับผม สีเหลืองนะ นี่นะกดที่สีเหลือง ก็คืออันนี้นะครับผม ต่อไปตั้ง 8 ชั่วโมง ดูไฟนะ เฮ้ยเดี๋ยวเพิ่ง มันรับรู้แล้วมันต้องดับกดแล้วมันต้องดับบุ๊บหนึ่งถ้ามันไม่ดับแสดงว่าเรากดยังไม่ตรงนะโอเคผมก็จะตั้งประมาณนี้นะครับก็ถูกใจนะแต่ถ้ามันใหญ่กว่านี้แล้วก็ สว่างมากกว่านี้จะแจ่มมากเลย โอเควันนี้ก็ริโชก็พามาดูไฟหน้าบ้านนะเดี๋ยวไว้ จะซื้อมาเพิ่มอีกใช้ได้ใช้ได้ จะติดที่ เสานี้อีกอันนึงนะโอเค โอเคเยี่ยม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 สำหรับราคาเบาๆ ตัวนี้ก็201 บาท ใน Lazada นะครับซื้อกันได้ ยกนิ้วให้สุดยอดสุดยอด ไฟแต่งสวนนะ ผมพูดผิดไป ไฟหัวเสา หน้าบ้าน อนาคตว่าจะมีประตูก็ไม่รู้อีกนานเท่าไหร่ <laughs> รอถูกลอตเตอรี่ก่อนนะ <laughs> หรือไม่ก็สลากออมสินนะ <laughs> อ่ะ สวัสดีครับริโชคนะครับ ช่วยกดติดตามแชร์ด้วยนะ แล้วมีอะไรดีๆจะมาให้ได้รับรู้รับชมกันอีกนะครับ สวัสดีครับผม